แสงเข้า
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมสง่าพร้อมด้วยครูบุษบันนะครับวันนี้เราเพิ่งจบโปรแกรมนะสีดารีสอร์ทวันนี้นะครับกับ doTERRA Wellness Happiness Camp doTERRA 2565 ครั้งที่ 1 เลยนะครับเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆถามคุณครูแม่บุตรก่อน ประทับใจอะไรในแคมป์นี้บ้างครับ
ต้องบอกนะ ที่เราชวนไว้นะไม่มาเสียดายมากๆเพราะว่า
ครับ ใช่เลย
เราจะได้ความคิดรวบยอดนะเราจะมาเห็นคนที่สำเร็จนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับ เรียก diamond แล้วก็เป็นลักษณะเป็น silver
ครับ
เป็นแพลตินัมแล้วพวกเราที่เป็น elite ขึ้นกันเยอะมากเลยนะ
โอ้โฮ ถือว่าเยอะมาก
คือมันต่อยอดได้เพราะว่าอยากจะบอกนะในฐานะครูบุตรเนี่ยอายุมากแล้วถามว่าใครจะจ้างงานให้เราได้มีเดือนละแสนสองแสนไม่มีแล้ว
ครับผม อืม ครับ
แต่ดูทาร่าเนี่ยเป็นไปได้เนาะเพียงแค่เราใช้สินค้าดีแล้วเราก็แชร์มันก็มีรายได้ขึ้นมาเนาะอย่างพวกเราตอนนี้อย่างผอ.กับบุตรเนี่ยเป็น
ครับ ใช่ครับ
elite แล้วนะเป็นพื้นฐานที่จะไปสู่ Premier
<laughs> ก้าวสำคัญ
ใช่ใช่เพราะเป็น elite เป็นก้าวแรกสำคัญถ้าเราหา elite 3คนอย่างเราเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็น silver
Silver
<laughs> นะคะแล้วบอกวันนี้นะมาแบบได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความสัมพันธ์นะเรากับผอ.เนี่ยเป็น
สุดยอด ครับ
upline ครูบุตรไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลยมาเจอกันวันนี้แต่เหมือนสนิทกันมากเหมือนเจอกันมาเป็นปีๆ
ไม่เคยเจอกันเลยนะครับ เหมือนแม่เหมือนลูกเลยตอนนี้ <laughs> สนุกมากครับบรรยากาศสีดารีสอร์ทนะด้วยบรรยากาศมันทำให้เรากลมกลืนกันไม่ใช่แค่เราสองคนนะฮะ
<laughs>
เกือบ100กว่าชีวิตนะครับที่มาอยู่ในสีดารีสอร์ทครั้งนี้ doTERRA Camp ครั้งนี้โอ้โหกลมเกลียวกันเป็นครอบครัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ใครที่พลาดโปรแกรมรอบนี้เนาะคุณครูเนาะเรามีโปรแกรมรอบหน้าเดี๋ยวให้คุณครูแม่บุตรโปรโมทนิดนึงครับโอ้โหจองคิวไว้ก่อนเลยนะ
ใช่ นะฮะให้ดูบัตรใกล้ๆนะ
ครับ
บอกเลยว่าอันเนี้ยกินปูดูเหยี่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
อืม โอ้โห
ใครที่จองบัตรวันนี้นะก็แค่ 1,500 เองเขาอยากให้เราพาคนไปเยอะๆ
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดใคร อยากสนใจก็ติดต่อมาได้ก็จะมี 1,700 ถึง 2,000 ถ้าหน้างานฮะ
<laughs>
แล้วบอกเลยว่าจะได้อะไรเต็มๆเยอะมากได้ทั้งความสนุกสนาน
โอ้ถ้าจะได้ ครับ
การทำงานดูทาร่าเนี่ยบอกว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ไวแต่ระยะทางนะคะแต่เราจะทำงานไปเที่ยวไปสนุกสนานไปเนาะแล้วถ้าเราสำเร็จนะเราเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ครับ โอ้โฮถือว่าเป็นการให้รางวัลให้กับชีวิตตัวเองเลยนะครับใช้ระยะเวลาสั้นมากผมกับคุณครูวิบุตรเราไม่ต้องดูที่อายุนะทุกคนทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับวันเนี้ย
ใช่ไหมผอ. อันนี้
อันนี้เพิ่ง40
ผอ. 40ครูบุญ 63
47นะฮะสามารถเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจแบบเดินไปด้วยกันเราเรียนรู้พร้อมกันและสำเร็จไปด้วยกันนะครับแคมป์นี้ใครพลาดจองคิวไว้เลยนะ 4-5 มิถุนายนนะฮะจันทบุรีกินปูดูเหยี่ยวกันนะครับกับ doTERRA Camp พลาดไม่ได้นะครับวันนี้เราสองคนต้องฝากใครที่พลาดรอบนี้นะรีบจองคิวนะคุณครูแม่บุตรแจ้งราคาไปแล้วรีบจองคิวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณครูแม่บุตรมากๆนะครับแล้วก็โอเค yes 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 นะครับทำไปด้วยกันกับ
มาเยกอะไร เย้ <laughs>
doTERRA นะครับใครอยากรู้อยากลองทักมานะครับทั้งผมทั้งคุณครูแม่บุตรและในทีมงานที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านโอเคสวัสดีคร
สุดยอด โอัเคค่ะสวัสดีค่ะ
บ บาย